ในปี 2026 เครื่องบินรบที่ถูกจับตามองมากที่สุดลำหนึ่งจากฝั่งสหรัฐอเมริกาคือ F-15EX หรือชื่อเต็มว่า F-15EX Eagle II เครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดที่พัฒนาโดย Boeing ซึ่งเป็นการอัปเกรดขั้นสูงจากตำนานเครื่องบินรบ F-15 ที่โลกรู้จักมายาวนานกว่า 40 ปี แม้ว่าโลกกำลังมุ่งหน้าไปสู่เครื่องบินรบยุคที่ 5 และ 6 อย่าง F-35 หรือเครื่องบินล่องหนล้ำสมัย แต่ทำไมสหรัฐอเมริกายังเลือกลงทุนกับเครื่องบินที่ใช้แพลตฟอร์มเก่าของ F-15 คำตอบนั้นคือความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือและขีดความสามารถในการพัฒนาให้เทียบเท่าหรือเหนือกว่าเครื่องบินยุคใหม่ในบางด้าน F-15EX Eagle II รุ่นปี 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการรบในสมรภูมิที่ซับซ้อนและมีภัยคุกคามสูง มีการติดตั้งเรดาร์ and APG 82 AESA ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายสิบเป้าหมายพร้อมกัน มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ป้องกันตัวชั้นยอด ระบบสื่อสารที่ล้ำหน้า และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการบรรทุกอาวุธจำนวนมากที่เครื่องบินยุคที่ 5 ไม่สามารถเทียบได้ สิ่งที่ทำให้ F-15EX เป็นที่น่าจับตาคือความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้มากถึง 22 ลูกไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM-9X AIM-120 AMRAAM หรือแม้แต่ขีปนาวุธร่อน JASSM และ JDAM สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ซึ่งนั่นหมายความว่า F-15EX สามารถเป็นได้ทั้งเครื่องบินขับไล่ควบคุมอากาศและเครื่องบินโจมตีในลำเดียวกัน เมื่อพูดถึงขุมพลัง F-15EX ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 คู่ให้แรงขับถึง 29,000 ปอนด์ต่อลูกต่อเครื่องยนต์ทำให้มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดกว่า 2.5 มัคซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในโลกณปี 2026 ในด้านของเทคโนโลยี F-15EX ไม่ได้เน้นความล่องหนแบบ F-35 แต่กลับเลือกใช้วิธีการอื่นในการเอาตัวรอด เช่นการรบในระยะไกลก่อนที่ศัตรูจะมองเห็น และการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรบกวนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม จุดนี้เองที่ทำให้ F-15EX สามารถต่อกรกับเครื่องบินล้ำสมัยจากฝั่งจีนหรือรัสเซียได้อย่างสูสี เช่น J-20 หรือ SU-35 ในปี 2026 กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้จัดซื้อ F-15EX เข้าประจำการจำนวนมาก เพื่อแทนที่ F-15C D รุ่นเก่าที่เริ่มเสื่อมสภาพโดยมีเป้าหมายสูงสุดถึง 144 ลำ ซึ่งเป็นจำนวนที่สามารถรองรับภารกิจทั่วโลก ตั้งแต่ยุโรปตะวันออกกลางไปจนถึงเอเชียแปซิฟิก F-15EX ยังถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบสงครามในอนาคตได้อย่างไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับดาวเทียม ระบบไร้คนขับหรือแม้แต่การควบคุมฝูงโดรนในรูปแบบของ Loyal Wingman ซึ่งจะเป็นเทรนด์หลักของสงครามทางอากาศในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ในแง่ของงบประมาณหนึ่งในจุดแข็งของ F-15EX คือราคาต่อหน่วยที่ถูกกว่า F-35 โดยเฉพาะเมื่อต้องบรรทุกอาวุธหนักจำนวนมาก เพราะหากใช้ F-35 จะต้องมีอุปกรณ์เฉพาะและข้อจำกัดด้านการล่องหน แต่ F-15EX ไม่มีข้อจำกัดนั้นและยังบำรุงรักษาง่ายกว่ามากเพราะใช้ชิ้นส่วนและเทคโนโลยีที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว จากมุมมองของประเทศพันธมิตรเช่นญี่ปุ่น อิสราเอล ซาอุดีอาระเบีย หรือแม้แต่สิงคโปร์ต่างก็แสดงความสนใจในการอัปเกรดฝูงบิน F-15 ของตนเองให้เทียบเท่ากับ F-15EX ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของเครื่องบินรุ่นนี้ สำหรับประเทศไทยแม้จะยังไม่มีแผนชัดเจนในการจัดหาเครื่องบิน F-15EX แต่หากพิจารณาจากความต้องการในการเสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพอากาศ และแนวโน้มของประเทศในภูมิภาคที่กำลังเร่งพัฒนาอากาศยานขั้นสูง F-15EX ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย ด้วยความสามารถที่ครอบคลุมทั้งการป้องกันอธิปไตยทางอากาศและการโจมตีเชิงลึก อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ความสามารถในการปฏิบัติการแบบ 2 ที่นั่ง ซึ่งทำให้สามารถฝึกนักบินหรือใช้เจ้าหน้าที่ภารกิจร่วมควบคุมระบบต่างๆ ได้พร้อมกันเพิ่มความยืดหยุ่นและความปลอดภัยในการรบในปี 2026 นี้เครื่องบินรบ MiG-35 ได้กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในวงการทหารและการบินระดับโลก
ความน่าสนใจของ F-15EX ในปี 2026 ยังอยู่ที่การทดสอบร่วมกับระบบอาวุธอนาคต เช่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง
เมื่อรัสเซียได้เปิดตัวเวอร์ชั่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดของเครื่องบินรบอเนกประสงค์รุ่นนี้
Hypersonic Missile ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงแนวทางการรบทางอากาศในยุคหน้าโดย F-15EX ถือเป็นหนึ่งในไม่กี่แพลตฟอร์มที่มีขนาดและพลังเพียงพอในการบรรทุกอาวุธระดับนี้ได้
ซึ่งได้รวมเทคโนโลยีการบินขั้นสูง ระบบอาวุธอัจฉริยะและความสามารถในการรบยุคดิจิทัลไว้อย่างสมบูรณ์แบบ MiG-35 หรือที่รู้จักในชื่อ
กล่าวโดยสรุป F-15EX ไม่ใช่แค่การนำของเก่ามาเล่าใหม่
Fulcrum F ถือเป็นพัฒนาการขั้นสุดของตระกูล MiG-29 ที่มีประวัติยาวนานและมีชื่อเสียงในเรื่องความคล่องตัวและการรบระยะใกล้
แต่มันคือการหลอมรวมประสบการณ์ของเครื่องบินรบคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีล่าสุดของยุคสมัย
จุดเด่นที่สำคัญของรุ่นปี
ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่ไม่ควรมองข้ามในศตวรรษที่ 21 แม้ว่าอนาคตขององค์การรบอากาศจะไปสู่ความล่องหน
2026 คือการปรับปรุงทางอิเล็กทรอนิกส์แบบก้าวกระโดด รวมถึงระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตรและติดตามเป้าหมายพร้อมกันได้มากถึง
ปัญญาประดิษฐ์และระบบไร้คนขับแต่ในปัจจุบัน F-15EX ยังคงเป็นนักรบที่มีเขี้ยวเล็บครบเครื่อง
30 เป้าหมาย ตัวลำของ
พร้อม